สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ ว่ากันมื้อนี้ในช่วงบ่ายของวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อีสานบ้านเฮาช่วงนี้นะครับมื้อนี้นะครับก็ถือว่ายังคงครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เนาะนะครับสถานการณ์ฝนฟ้าก็ยังคงมีตกลงมาอยู่นะครับไม่ว่าจะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นช่วง ต้นฤดูหนาวนะครับอากาศค่อนข้างแปรปรวนเนาะนะครับสาเหตุหลักๆเลยก็เนื่องมาจากนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับที่ปกคลุมบริเวณปลายแหลมญวนนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็มีลมพัดสอบระหว่างลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้บริเวณภาคเหนือนะครับส่วนทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงตอนบนก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากแนวของ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังอ่อนนะครับที่พัดเข้ามาปกคลุมหลายๆปัจจัยหลายๆอย่างที่กล่าวมานะครับเหตุให้ภาคอีสานตอนบนของเรายังคงมีฝนตกเกิดขึ้นเนาะนะครับ มาเบิ่งข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นแนวของกลุ่มฝนนะครับที่เคลื่อนที่จากทางประเทศ ลาวเนาะนะครับประเทศเวียดนามเข้ามานะครับแต่ส่วนน้อยนะครับที่เข้ามาถึงประเทศไทยถึงอีสานบ้านเฮานะครับ นะครับจากภาพเรดาร์นะครับขอนแก่นเนาะก็จะเห็นกลุ่มฝนนะครับเป็นฝนเล็กน้อยนะครับ ตกบริเวณจังหวัดมหาสารคามขอนแก่นชัยภูมินะครับตอนบนๆนะครับเบิ่งจากเรดาร์ของทางสกลนคร ทางด้านตอนบนกับบริเวณจังหวัดบึงกาฬนครพนมก็จะมีฝน ปล่อยลงมาเนาะนะครับ ตามการคาดการณ์แล้วมื้อนี้หามื้ออื่นนะครับภาคตะวันออกเฉียงตอนบนของเราจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าครับมีฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิกาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคาม ส่วนทางตอนบนกับบริเวณจังหวัดบึงกาฬเนาะแล้วก็ทางนครพนมนะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดนะครับคาดว่าจะอยู่ในช่วงนะครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสครับต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับนี่ก็เป็นลักษณะดินฟ้าอากาศที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับเนาะนะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับเขาที่บ่ทันได้เกี่ยวช่วงที่คาดว่าจะฝนตกหลายคือมื้ออื่นเนาะสามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่งนะครับอาจจะมีลมแห้งมานะครับเฮ็ดให้เขาที่รอการเก็บเกี่ยวนะครับล่ม นะครับล่มแช่น้ำก็ถือว่าสร้างความเสียหายพี่น้องบ้านเฮาก็ ซอยตรวจสอบเนาะไปเบิ่งให้เบิ่งหน้าก็ หาวิธีแก้ในเบื้องต้นเอาเนาะนะครับเหตุให้มันล่มไปทางเดียวกันก่อนที่มันจะล่มไปทุกทิศทางเนาะพี่น้องบ้านเฮาก็ มีประสบการณ์ตรงนี้เป็นอย่างดีครับสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจังมาพบกันใหม่ครับพรุ่งนี้มื้ออื่นนะครับจังมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน